สวัสดีครับคุณเก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวที่พี่น้องเด้อมา นี่ ย่างเสือพี่น้องย่างเสือแซ่บๆโอ้ เสือร้องไห้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาก็คัก สองก้อนแก่นๆเลยพูดล่ะ มึงนี่เป็น โอ้สุดยอด เอา เอาแบบคลาสสิกไปเลยมื้อนี้ ย่างเสือร้องไห้แจ่วขมๆคือเก่า มาได้เพียงเด้อย่างเสือใส่โต้ลมหนาว อากาศหนาวๆเย็นๆย่างเสือ แจ่วขมๆแซ่บๆเหมือนกันพอน้องออมสุหมองสุมอนต่างประเทศในประเทศเอิ้นบุทัวเด้อพี่น้องเด้อ หาของหาน้ำมากินกันมื้อนี้ย่างเสือแจ่วขมๆเอา หลังจากนี้พ่อน้องออมก็จะไปค้นแจ่วบ่เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องเลยคนเสือฮ้องไห้พ่อน้องออม ไฟลุกก็พอกันบัดนี้ เอา เยิ่มๆพี่น้องมาเรียบร้อยบาดนี้เสือฮ้องไห้พ่อน้องออม แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อสมองสมบัติต่างประเทศในประเทศเรียบร้อยแล้วครับผมเสือร้องไห้พุ่นน่ะ เบิ่ง มันเจิมๆเลยพี่น้องเอ้ยแจ่วขมๆสองสาวแก่จากโบกหนึง สุดยอด ย่างเสือร้องไห้พ่อน้องออมแซ่บๆเหมือนกันสมองสมบัติต่างประเทศในประเทศเบิ่งใกล้ๆพุ่น